สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RenXx Rising นะครับผมหรือ Ren Channel นั่นเองวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Apartment คุณป้าไม่ใช่ Apartment หนึ่งสี่ศูนย์หกเวอร์ชัน Demo นะเกมนี้ถือว่าจะเป็นแนวเอาตัวรอดให้ได้นะครับผมเป็นแบบ เอฟ พี เอส นะรับรองว่ามี horror สยองขวัญน่ากลัวแน่นอนแต่ว่าตรงเนี้ยผมปิดเสียงในเกมไว้นะเพราะว่ามันเสียงมันดังมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นเสียงไงนะ นี่จะเป็นอย่างนี้เงืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะมาเราไปลุยกันดีกว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัวเกมนี้เป็นตัวเกมแบบ demo นะครับผมยังไม่ได้เป็นตัวเต็มนะผมไม่ได้ซื้อตัวเต็มนะเอามาลองเล่นดูก่อนว่าเป็นยังไง ไอเลม One Person Studio Presents
Dreams can come at the least expected moments, and in my case it happened along with a phone call from Professor Gabriel Blackwood. Be careful what you wish for.
Apartment หนึ่งสี่ศูนย์หก มงคลเมเจอร์นำเสนอ
Damn, I hope the elevator.
บ้าเอ้ยฉันหวังว่าลิฟต์มันจะใช้งานได้นะ โอ้โหเมาส์ติดจรวดขอ setting แป๊บเด้อ โจ๊ะ เฮ้ย มันก็ยังติดจรวดอยู่ดี อ๋อไม่ได้ ไม่ได้กด apply มันเลยแม่นี้ ประมาณนี้ อ่ะ คิดว่าน่าจะ ไม่โอเค ครับ
Guess not.
ใช่ใช่ no no not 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 ไปไปไปผมคิดว่าโอเคละ แล้วตอนนี้เราอุ้ย อืมใจเย็นจะมาแต่เริ่มเลยเหรอ อะไรอ่ะ เหมือนมันจะเป็นรูปนะ รูปอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็นไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่าง อืมเสียง อุ้ย โหมาซะเอียงเชียว อะไรอะครับเปิดมาก็เจอเลยเหรอเฮ้ย ใจเย็น เร โมชิโมชิ โอ้ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไงกดแท็บ Open เมนู Go upstairs and find apartment หนึ่งสี่ศูนย์หกอ่าไปที่ห้องหนึ่งสี่ศูนย์หก และอันนี้ อะไรอ่ะ รูปกำแพง อุ้ยตกใจเงาตัวเอง อุ้ยเกมดีครับเกมดีมีมีขาตัวเองมองเห็นขาเกมดีแถมมีเงาด้วยเกมดีเกมดี กด control เพื่อหมอบ เฮ้ยภาพ เอ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นใจเย็น วันนี้ผมใส่หูฟังนะ อย่าเพิ่งมาเซอร์ไพรส์มากนะ อืมอะไรอ่ะ กางเขน ไม่ไปได้ไหมอ่ะเขา มาจากไหน เฮ้ย จะเอ๋หนึ่งสี่ศูนย์หกนี่คือเราโอ้ยเชี่ย อะไร เอาละเริ่มชัดเริ่มชัดแล้วรูปเริ่มชัดแล้วหนึ่งสี่ศูนย์หกแปลว่าต้องไปชั้นสิบสี่ห้องที่หก ลิฟต์ขอใช้หน่อยก็ไม่ได้เฮ้ย มาไม่ซุ้มไม่เสียง ยังยัง ไหนนี่ ไม่เอานะหันไปเจอไม่เอาเอ้ยก็ห้องนี้ไม่ใช่เหรอหนึ่งสี่ศูนย์หกนี่ไงเจอแล้ว แต่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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  อืม กระโดดได้ ประตูล็อกต้องหากุญแจ What ไปหาจากไหนอะ ขึ้นได้ไหมอะ ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเองให้ไปหากุญแจแล้วไปหาจากไหน เฮ้ยไม่ลงไปอ่ะไม่อยากลงอ่ะ ขอเข้าไปหน่อยนะ นี่ต้องลงไปจริงเหรอเนี่ย อ่าลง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 ก็ลงอ่ะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปล่าวะ มีบอ เราว่าเราก็เดินมาแล้วนะว่ามันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ อือหือเสียง อืมมาร้องอะไรแถวนี้โอ้ยไอ้นี่อีกแล้วมาร้องอีก เอาจริงนะเริ่มตกใจเงาตัวเองแล้วนะ <coughs> ไหน สุดยัง เอ้ย ใครมาเลออะไรแถวนี้ อืม เฮ้ย มีทางไปตอนไหน ใช่หรอ แล้วมันทางตอนแรกวะ น่าจะตอนแรกแล้วอันนี้ เอ้ย พานมิ้นขุนป้า ประตูเปิดแก๊กแก๊กแก๊กกันใหญ่เลย น้ำมังเหนือกอะไรครับ เปิดไหมดิ เปิดดิ แน่จริงเปิดดิ แน่จริงเปิด อย่า อย่ามาขู่ อย่ามาขู่ แน่จริงมา อย่ามาขู่ ไป ไอ้นี่ก็ไม่ไปไหนยังยืนคาเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ ขอโทษ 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 ขอถามทีหนึ่งกุญแจอยู่ไหนขอร้อง โอ้ยไม่ต้องร้อง รู้แล้ว เฮ้ย ไฟคี โห หากุญแจรัวๆ ยังไงอะ แก๊ป หมุนได้ โยนได้ เพื่อ ทำไมอะ ทำอะไรได้อะ โอเค ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ อ๋อ หรือว่านี่คือกุญแจวะ อ่า ได้แล้วกุญแจ เอ้ย โห ต่อหน้าอย่างนี้ ผมมีทางเลือกเหรอ ผมก็ต้องไปเปล่าวะ มาดิ เอาเว้ย ยัง ยัง ยังไม่ทำอะไร ยังไม่ทำอะไร เปิดไฟ เฮ้ย Find book in the secret room with bookshelf อือหือจ้องหน้าใช่ไหมต้องจ้อง มานี่ มานี่เออ จ้อง โอ้หันด้วยหันด้วย ตาเอ๋ ไม่มีนะไม่มีนะ เฮ้ยย้ายเหรอย้ายที่เหรอ อ๋อ โอ้ยเสียงลมก็แบบ ตาเอ๋ ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไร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  เฮ้ยกินนี่เรามี โอ้ยมีหัวใจหนึ่งร้อยด้วย Bookshelf เหรอ อ๋อปิดไฟได้ปิดเปิดได้โอเค ปิดเปิดได้ปอ มีอะไรอีกมีอะไรอีก นี่ก็มองจังเลย แต่เอ๋ ไม่เกี่ยว ปิดเปิดไม่ต่างกัน ประตูนี้ล็อกต้องหากุญแจ ล็อกหากุญแจ อะไรก็หากุญแจ ไอ้นี่ก็หากุญแจ ตาย แล้วฉันจะไปหาจากไหน มันก็มีอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ จริงบอ กุญแจนี้ก็ไปแล้ว Fry book in the secret room secret room อ๋อ secret room หรือว่ามันดันได้อะไร ดันได้ไหมไม่ได้ เอ้ยนี่นี่นี่ ยืนลูกพี่ นี่ของอยู่ไหนอะบอกหน่อยดิ ซูมได้เฉยซูมเพื่อ ไม่มีอะไร ที่ต้องกังวล มีไหมด้านล่างมีไหมรู้สึกว่ามันก็แอบแอบงงอยู่นะ แก๊ป โรเทต วาง เพื่อ อะไรอ่ะ B E อะไรอ่ะ rotate อ๋อ E behind the gate evil อือหือฉันรู้แล้ว ไม่ต้องบอก แต่คำถามคือตอนเนี้ย ไปยังไง ไปไงครับ You choose the apple คุณได้รับแอปเปิล แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ มันบอกเราได้รับแอปเปิลนะ แต่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แอปเปิล แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ส้มส้ม เกมนี้ทำยากว่าเราโง่วะเนี่ย I don't understand อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตอนแรกเราไม่เจออะ เฮ้ย เดี๋ยว หรือว่าตอนแรกเราไปเปิดชั้นนี้เปิด ชัดเลย ไม่ใช่เกมยากแล้วแต่เราโง่ ตก เฮ้ย มาจากไหน แก มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ไป กุญแจเล็ก นี่ได้แล้ว โอ้โห นั่งขี้ ไม่เอาไม่ขี้ อืม อย่าอย่าอย่ามาขู่ อะไรอ่ะ pick up the list What the fuck เดี๋ยว เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไปแบบ อะไรอะ Red Button แมวนะเปิดไปแล้ว เดี๋ยว กระจก ไม่หัน กูเข้าด้านนี้ก่อน ไม่สน เตะ Red Bottom Prada Chalice คือ อันไหน มันคืออันไหน โอ้โห น่ากลัวว่ะอันนี้ ขู่จังเลย ขู่จังเลย ปริศนาที่สอง โอ้ย ห้องนี้ก็ลมแรงแรง มีไหม ไม่มีนะ ไม่มี อ่า ด้านล่าง หรือว่าเอาไปใส่ตรงนี้ แต่เอ๊ะ ได้ไหม ไม่ใช่ แต่ที่ทางที่เราผ่านมามันไม่มีให้ใส่นะ อะไร เปิดประตูหน่อยครับ ไม่ได้ ไอห้องนี้ก็ลมแรงแรง ห้องนี้ก็เลยบัตทอนไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวนะ ชัดเลย อะไร มาขี้อะไรในนี้ ไป ปิด ขอหน่อย แอะ นี่ ฟืบ แห่ไหม แห่ไหม ไม่มีนะ ถ้าเราปิดอ่ะ ปิดไฟอ่ะ ก็ไม่เห็น ไม่มีอะไรนะห้องนี้นะ ล็อก ไม่มีอะไร ไม่มี ยังมองหน้าอยู่ ได้โปรดบอกกูหน่อยไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีก็ได้ What the Combine มองอะไร มองอยู่ได้ small key ห้องนู้น โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ มา เอ้ย ยัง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 เดี๋ยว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 เฮ้ย มีขวาน แจม เดี๋ยวเจอกัน มา อือหือ จะเอาใช่ป่ะ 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 อะไร อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  combine เอ่อ ยังไงต่อ part something missing มันบอกผสมอะผสมไงอะอ๋อ combine นี่ โอเค เรียบร้อย ยังไงครับ ยังไงต่อ เฮ้ย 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 อ๋อ ห้องลับ เดี๋ยว แค่นี้จริงดิ โอ้ ไม่นะ ดูจากสภาพผมอาจจะคงจะต้องซื้อตัวเต็มจริงแล้วแหละนะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะสำหรับตัวเต็มนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันว่า apartment หนึ่งสี่ศูนย์หกอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะมีปริศนาหรือมีปีศาจอะไรให้เจอ แต่กินนี้ก็สะดุ้งไปหลายรอบนะเอาจริงๆผมเป็นคนสะดุ้งง่ายนะ แล้วก็ที่หายไปคือไม่ใช่แล้วครับผม ติดโควิดอยู่ครับผม ก็เลยหายยาวๆเลยทีนี้ ยิงตอนนี้ก็ยังไม่หายแต่ว่าอยากหาอะไรทำอ่ะแค่นั้นเอง โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหวังว่าคลิปหน้าผมจะทำเป็น Apartment หนึ่งสี่ศูนย์หก ตัวเต็มนะ ซื้อเต็มหรือไม่ก็อาจจะเล่นเกมอื่นเอามาลงไปก่อน โอเค ไปแล้วแล้วเจอกัน บาย